ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน Plan for Good สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอท่าวุ้ง ขับเคลื่อนโดยผู้นำชุมชนและชาวบ้าน หมู่ที่ 4 ตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบางงา จะปลูกต้นชะอม กล้วย มะละกอ บนเส้นทางคันคลองส่งน้ำโครงการ ส่งน้ำมหาราช สาย 8 ซ้าย โดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกครัวเรือน ใช้พื้นที่บ้าน พื้นที่สาธารณะบริเวณแนวด้านข้างถนน ให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชผักสวนครัว สมุนไพร และผลไม้
ที่นี่หมู่ที่ 4 ตำบลบางงา เส้นทางนี้คือเส้นทางคลองชลประทาน 8 สาย มีชาวบ้านปลูกต้นกล้วยชะอมเพื่อประชาชนกินได้ เราปลูกต้นไม้ไว้ริมคลองชลประทานเพื่อไว้แบ่งปันกัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร